ก็สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปกันที่เชียงรายนะครับ จะไปกันที่ Abonzo Abonzo Yama mitsu นะครับ เป็นคาเฟ่ที่มีแกะด้วยนะครับ วันนี้ผมเพิ่งได้ไปเป็นครั้งแรก ก็ทุกครั้งที่เราไปนี่เราจะไปกันที่อาหารฟาร์มวิวที่ดอยช้างครับ วันนี้ผมจะเลยไปอีกสักนิดนึง เกือบถึงแม่สายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเดินตามกันไปนะครับ เดินทางตามกันไป เดี๋ยวไปดูว่าที่ Abonzo Yama mitsu มันจะเป็นยังไงนะครับผม ไปครับสำหรับบรรยากาศสองข้างทางนี่อากาศดีมากเลยครับ พอดีมันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ สองข้างทางก็เลยดูเขียวๆสบายตาครับผม ก็จะมีสายของกล้องนะครับ รบกวนนิดนึงนะครับ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าลืมเก็บสายมัน ก็เราเดินทางไปกันต่อเลยครับผม เราจะตรงไปนะครับเราจะไม่เลี้ยวขวาไปทางวังเหนือนะครับ เราจะตรงไปเลยนะครับ เดี๋ยวขากลับผมจะกลับทางวังเหนือครับ เพราะว่าทางที่เราจะไปทางตรงนี่ เออเขาทำถนนกันนะครับอาจจะช้าได้นะครับ แต่ผมยังไม่เคยเลยไปจากอัน ทางเข้าดอยช้างนะครับยังไม่เคยเลยไป เดี๋ยวลองไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไงต่อนะครับ เพราะว่าเห็นว่าเขาทำถนนกันอยู่ ไปครับ
ไปครับไปกันเรื่อยๆครับดูข้างหน้า สวยมากเลยนะครับภูเขาหน้าฝน จะเขียวๆสวยครับอากาศดีด้วย ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับวันนี้ อากาศดี ไปกันต่อครับ ดูบรรยากาศ
ครับเวลาขับรถมาหรือขับมอเตอร์ไซค์มาก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าเขาทำถนนอยู่ไม่ต้องรีบครับ เนาะ ขับรถให้ระวังระวังครับผม
เนี่ยครับ ถ้าดอยช้างก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางนี้นะครับไปทางเขื่อนแม่สวยแล้วก็ดอยบาวีนะครับเนี่ยไปดอยช้างไปอาขาฟาร์มวิวไปทางซ้ายมือครับแต่เนี่ยเราไปซีกขวามือนะครับ ไปเรื่อยๆครับ อีกสี่สิบสี่กิโลครับผม ก่อนจะถึงที่เราจะไปนะครับอีกสี่สิบสี่กิโลไปครับเดินทางกันไปต่อ นานแล้วครับไม่ได้ขับเลยมาทางนี้วันนี้ก็ไปต่อครับ อย่างดีนะครับวันนี้ฟ้าเปิดให้แต่ ฟังพยากรณ์อากาศเขาว่าพรุ่งนี้นี่จะฝนจะเริ่มมานะครับพายุครับพายุวิภาครับพายุชื่อพายุพายุวิภา ไปครับเราไปเรื่อยๆ ไม่ได้มาเส้นนี้นี่นานแล้วครับไม่ได้เลยจากไอ ทางเข้าดอยช้างนะครับทางเข้าอันดอยบาวีนั่นแหละ นานแล้วครับไปนี้เราจะตรงมาเรื่อยๆครับ อีกสี่สิบสามกิโลครับอันนี้เดียว ถนนเส้นนี้นี่ทำใหม่นะครับผมเพิ่งมาเห็นนะครับ เลยจากแม่สวยมา ทำใหม่เป็นคอนกรีตนะครับ เป็นคอนกรีตแต่ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ฝุ่นครับ ฝุ่นเต็มเลย ยังเป็นฝุ่นเยอะมากเลยนะครับ ฝุ่นเต็มเลย นะครับต้องระวังระวังนะครับเพราะว่า หน้าผิวถนนน่ะมันมีขี้โคลนแปะอยู่นะครับมันลื่นครับเป็นหนังหมูนะครับระวังต้องระวังให้ดี เนี่ยครับ ต้องระวังให้ดีค่อยๆไปครับ มันมีมันคือว่ามันเป็นฝุ่นครับเป็นฝุ่นที่ถ้าเราตามรถใหญ่เนี่ยรถหกล้อหรือรถบัสเนี่ย มันเป็นฝุ่นตีขึ้นมานะครับ แล้วก็เวลาขับมา ขี่มาก็ระวังระวังด้วยนะครับ บางช่วงมันก็ยังเป็นดินอยู่ครับเนี่ยนะครับแบบนี้ครับ ช่วงรอยต่อมาครับเนี่ย ก็เป็นดินอยู่เป็นหลุมด้วยนะครับต้องระวังให้ดี นะครับ เนี่ยครับเป็นหลุม ต้องระวังให้ดีค่อยๆไปครับ นะครับเอกของผมที่ผมจะไปนี่อีกสามสิบเอ็ดกิโลจะถึงนะครับ สามสิบเอ็ดกิโลแต่ดูเหมือนไกลมากเลยเพราะว่าเขาทำถนนใหม่ ทำถนนแล้วมันช้าครับ มันต้องระวังระวังด้วย เนี่ยครับดูข้างหน้านะครับ ช่วงจากแม่สวยมานะครับจากที่เขาทำจากแม่สวยมาจนถึงเนี่ย ยาวเลยนะครับที่เขาทำ ต้องค่อยต้องระวังนะครับ ขับขี่ด้วยความปลอดภัยครับผมไปไปกันต่อครับ ทางนี้นะครับขับไปขับมาเหมือนนั้น กำลังไปแม่แตงเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นแม่แตงนี่ฝั่งขวามือนี่มันจะเป็นนั้น เอ่อ น้ำแม่ปิงนะครับ น้ำแม่ปิงครับต้นน้ำแม่ปิง แต่เนี่ย คือขับไปขับมาก็เหมือนไปทางแม่แตงเหมือนกัน มันจะเลียบเขาไปอย่างเงี้ยนะครับ ไปกันเรื่อยๆครับผม รถเยอะนะครับวันนี้ ดูเห็นเขาส่องกล้องไหมครับ ส่องกล้องถนนอยู่ นี่นี่นี่ต้องได้ทำถนนกันใหม่แน่นะครับอันนี้มีน้ำด้วยครับนี่นี่นี่ฝั่งขวามือนี่ เนี่ยครับ เออ ประมาณเหมือนไปแม่แตงเหมือนกันนะครับ บรรยากาศเหมือนกันเป๊ะเลย เลี้ยวซ้ายตรงนี้ เลี้ยวซ้ายนี่เลยนะครับ เหลืออีกประมาณสิบกิโลนะครับจะถึงนี่เลี้ยวซ้ายตรงนี้ นี่ทางไปแม่สายนะครับ ตรงนี้ ทางไปแม่สายเดี๋ยวดูข้างหน้าบรรยากาศข้างหน้าครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกสิบกิโลนะครับอันนี้ทางไปแม่สาย ไปเรื่อยๆครับ ดูบรรยากาศหน้าฝนครับนี่ โชคดีหน่อยฝนไม่ตกนะครับตอนนี้ ไปกันต่อครับ นะครับ ตรงไปนี่แม่สายนะครับถ้าตรงไปนี่แม่สายเลย เดี๋ยวดูบรรยากาศครับ วันนี้เรามากินกาแฟกันไกลกันหน่อยนะครับ นะครับถ้าเลี้ยวถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ไปแม่สวยนะครับนี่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 ไปแม่สวย เดี๋ยวตรงไปดูข้างข้างหน้าครับสวยมากเลย ข้างหน้านี่สวยมากเลยครับ ไปครับ อีกห้ากิโลเราจะถึงที่หมายนะครับ ไปกันต่อ อีกห้ากิโลเราจะถึงที่หมาย ดูภูเขาฝั่งซ้ายมือนี่ครับผมชอบมากเลยสวยดี แปลกหูแปลกตาดีนะครับ มันไม่ได้มาบ่อยๆครับผมเลยไม่รู้ว่าที่นี่มันเป็นที่ไหนหรือ ตรงไหนแล้วตอนเนี้ยผมไม่รู้ <laughs> แต่สวยครับอากาศดี ปั๊มพีทีใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ไปครับ ของผมเหลืออีกสี่กิโลนะครับ จะถึงที่หมายครับอีกสี่กิโล เนี่ยครับมีเขาตรงนี้ นะครับ ไปกันต่อ ก็ถ้าตรงไปนะครับตรงไปก็ไปแม่สายนะครับ ก็ดูตามป้ายนี่ก็ ถ้าซ้ายมือก็จะเป็นบ่อน้ำร้อน ผาเสริฐนะครับบ่อน้ำร้อนผาเสริฐนี่นี่ อันนี้เราตรงไปก่อน ตรงไปเรื่อยๆครับอีกสามกิโลกว่าผมก็จะถึงแล้วครับ เอจอดไฟแดงก่อน ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง พี เอส พาเที่ยวครับผม อ้าวไฟเขียวพอดีไป อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูว่าเขาข้างหน้าคันข้างหน้านี่จะไปทางไหน เอาตายแล้ว สะดุดเลยผม ไปครับผมไปแล้วครับ ไป ตรงไปอีกสองกิโลครึ่งครับของผม โอ้โหแม่นี่เกือบถึงแม่สายแล้วนะครับเนี่ยครับ แม่สายอีกหกสิบห้ากิโลแม่จันสามสิบสามกิโลนะครับ ไปตรงไป เนี่ยครับสวยมากเลย สวยมากเลยนะครับดูดิ นี่นี่นี่ดูนี่นี่นี่ด้วย บรรยากาศอันนี้ไม่ เดี๋ยวแม่น้ำกกใช่เปล่าครับเนี่ย หรือหรือแม่น้ำกกหรือแม่น้ำสายเนี่ย อ๋อแม่น้ำกกนะครับอันนี้แม่น้ำกกอ๋อใช่แม่น้ำกกด้วยครับโอ้โห ดูครับดูครับ นี่ไป ดูภูเขานะครับสวยมากเลย ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับข้างหน้าแป๊บหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง นิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งไป เลยทางเข้าแล้วครับตรงนี้นะครับ โอ้โหเบรกเบรก อ่าครับตรงนี้นี่นะครับนี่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 ไปเข้าไปครับ บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรเทศบาลตำบลแม่ยาวครับส่งเข้าไปครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเมตรเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรฝั่งไหนเนี่ยไปตรงเข้าไปก่อน ตรงเข้าไปก่อน เมื่อกี้ลุยฝุ่นมาโทรศัพท์เอาไว้ข้างหน้านี่ฝุ่นจับเต็มเลยนะครับ ไปตรงเข้าไป นี่ครั้งแรกที่จะมาที่นี่นะครับ ครั้งแรก กินกาแฟไกลหน่อยนะครับวันนี้ ไปเข้าไปครับ ตรงไปตรงไป เอ๊ะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ถึงแล้วนะครับนี่ตรงนี้ โอ้ทางขึ้นครับนี่ทางขึ้น ไปแล้วครับแวบ ไปครับนั่นเห็นแกะแล้วครับ <laughs> ไปครับ นั่นครับดูนะครับนั่นแกะแกะครับแกะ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 เออ เดี๋ยวหาที่จอดครับ จอดนี้ก็ดีกว่า วนวนวนลงก่อน โอเคครับเจอที่จอดแล้วครับ นี่
จอดข้างล่างเลยอะค่ะ
ไปครับจอดข้างล่างครับ อ้าวจอดตรงนี้นะครับ โอเคอ๋อข้างๆนี่เป็นน้ำกกนะครับโน่นฝั่งโน้นฝั่งโน้นน้ำกกมันจะโค้งมาทางโน้นครับเลี้ยวไปทางโน้น จอดนี่นะครับ นี่ นะครับขอจอดรถขอเคลียร์พื้นที่ครับเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อครับ
ร้อย แลกเครื่องดื่มได้
ตอนนี้เรามาที่ Abonzo แล้วครับ Abonzo ที่เชียงราย เดี๋ยวเราเอาตัวไปแลกเครื่องดื่มกันนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศด้านในครับ ครับ ฝั่งโน้นเป็นริมน้ำกกนะครับน้ำกกอยู่ฝั่งโน้น ไปครับไปดู จอดรถมอเตอร์ไซค์ฝั่งนี้นะครับนี่ผมไปจอดอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราเดินขึ้นเดินขึ้นตรงนี้ครับ ไปครับเราเข้าไปข้างในครับ นี่แกะ เต็มเลยนะครับ นี่มาครั้งแรกครับผมดู บรรยากาศโดยรอบครับ Abonzo เชียงราย ก็ไปดูกันในช่องนะครับ ว่า Abonzo ไหน แดงครับ ถ่ายรูปก่อน ที่ลืม ไปครับเราเข้าไปข้างในกันครับ นี่แกะ เต็มเลยนะครับ นี่เข้าไปข้างในกัน อันนี้มาครั้งแรกครับเดี๋ยวไปดูกัน ดูบรรยากาศโดยรอบครับ Abonzo เชียงรายครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกันในช่องนะครับ ว่า Abonzo ไหน นี่ดูแกะนี่นี่ นี่ครับ ดูบรรยากาศ นี่ครับ แกะเดี๋ยวเขาไปกินน้ำนะครับเขาเอาน้ำไว้ตรงนั้น นี่ครับนี่ตัวเล็ก นี่ตัวเล็กนี่ นี่ นี่ตัวโตแม่มัน นี่ครับ นี่ตัวเล็ก นะครับ บรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวสักพักผมก็จะกลับแล้วนะครับอันนี้น้ำกกนะครับข้างหน้านี่ ขับมานี่ร้อยแปดสิบกิโลครับ จากบ้านมานะครับ บรรยากาศ ดูเรือครับเรือไปโน่นละดูเรือครับ นี่ครับมีแกะด้วย บรรยากาศดีมากเลยครับสวยมากเลย ชอบชอบครับชอบ บรรยากาศทางร้านครับนี่ นี่นะครับ Abonzo เชียงรายนะครับ นี่ นี่ทางเข้านะครับ นี่ก็ มาดื่มกาแฟได้ตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นน้ำกกนะครับ น้ำกกไหลมาจาก ฝั่งนี้ มาเลี้ยวตรงนี้พอดีครับเราออกไปฝั่งนู้น เดี๋ยวก็ไปข้างในครับ Abonzo Coffee ครับ Yama mitsu ครับ นี่ครับ ครับน้ำกกไปจากฝั่งโน้นครับ Abonzo Coffee Yama mitsu ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปข้างนอกครับนี่มีเค้กด้วย ไปไปข้างนอก บรรยากาศครับบรรยากาศดีมากนี่ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ครับห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ ไปครับข้างนอกไปถ่ายรูปกัน ดูครับคนเยอะเหมือนกันนะครับ Abonzo Yama mitsu เชียงรายครับ
ขึ้นมาละ
นี่ครับดูแกะ นี่ตาขาวเลย นี่นี่นี่ นี่ นี่นะครับ นี่ แกะนี่นี่นี่หลายตัวเลยดูนะครับนี่ดูตัวนี้ ดูคนมัน นี่อีกตัวนึง
อ่าไปหาแม่
เดี๋ยวได้กิน นี่นี่
ไปหาแม่
นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ นี่รอดไปแล้ว นี่ฮะ ไปละไปละ ไปละ บรรยากาศของร้านดูครับ นะครับ
ไหน
ดูบรรยากาศครับ
ผีมันมีจริงในโลกเหรอลูก
นี่ครับดูบรรยากาศ แม่น้ำกกมาจากฝั่งนี้นะครับนี่นี่นี่ อันนี้ นะครับดูเรืออยู่ฝั่งนู้น เรือกำลังมา ดูครับเดี๋ยวเรามานั่งที่นี่กัน นี่ครับดูเรือ มาก็ไปนะครับ น้ำกก นี่ครับ
อ๋อเขามีอาหารให้ละเอ็ม ไปดูไปดูอาหารสิ แม่ก็ว่าเปิ้นมารอ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Abonzo Yama mitsu นะครับอยู่ที่ จังหวัดเชียงราย นะครับ อันนั้นเป็นลำน้ำกกนะครับ นะไปทางโน้นมาจากทางโน้นนะครับนี่แม่นี่ นะครับน้ำกก ดูวิวสวยนะครับเนี่ย วิวดีด้วย
เด็กงอนเรื่องอะไรอีกล่ะ
ติดตามดูได้นะครับทางช่องพีเอสแพเที่ยวนะครับ เดี๋ยวมีเวลาจะเอาลงไว้ให้ดูนะครับ นี่ครับน้ำกก ข้างหน้านะครับ ดู บรรยากาศข้างใน นี่ครับ
จะกลัวทำไมอะลูกวันหลังย่าไม่พามานะ
ดูครับ
กลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัว ใช่
ดูครับบรรยากาศ ยังไงบ้างครับ วันนี้ ดูวิวครับดูวิว วิวดีไหมครับ ดูข้างหลังดูข้างหลังผม ดูข้างหน้าด้วยครับวิวดีหมดเลย ดูดิ เดี๋ยวผมเดินไปนี่ ก็วันนี้ผมก็ปิดคลิปนะครับ ปิดคลิปที่ วิวด้านหลังเป็นน้ำกกนะครับ ด้านหลังเป็นน้ำกกก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง พี เอส พาเที่ยวด้วยนะครับ ข้างหลังเป็นน้ำกกนะครับ วันนี้เรามาที่ Abonzo Yama mitsu นะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง พี เอส ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ